ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาคอกหมู มาเบิ่งหมูครับ พอดีหมูได้อายุสิแยกคอก ก็เลยต้องมากั้นคอกหมูเพื่อสิแยกลูกหมูออกจากแม่มันนะครับ แต่คอกนี้ก็ที่เห็นนี่ก็ยังบ่ทันได้แยกครับ เพราะว่าอายุวันยังบ่ทันได้ถึง ก็มีอยู่เจ็ดตัวครับ ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ แต่ว่าที่แยกก็คือคอกนี้ครับ นี่ครับ คอกนี้ครับ ที่จำเป็นต้องแยกคอก เพราะว่าแม่เพิ่นก็เลี้ยงลูกมาเป็นเดือนแล้ว ก็เลยจำเป็นต้องแยก ตอนนี้ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ก็เหลือแต่หม่องกินอาหาร เดี๋ยวสิไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวก็กลับมาเฮ็ดหม่องกินอาหารให้เพิ่นครับ ส่ำนี้ก็ทักทายพี่น้องส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ